นี่ค่ะ หลังจากเอาหญ้าออกรอบต้นบักพร้าวแล้วเราก็มาใส่ขี้หมูค่ะ เป็นขี้หมูหมักค่ะ ใส่เสร็จแล้ว นี่ค่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ ใส่รอบๆต้นค่ะ ลงปลูกได้หกเดือนค่ะ เพิ่งใส่ปุ๋ยค่ะ เพิ่งใส่ปุ๋ยบำรุงค่ะ ลงปลูกหกเดือน ขี้หมูหมักค่ะ ใส่รอบต้น เป็นต้นบักพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยก้นจีบค่ะ บ้านแพ้ว เอามาลงปลูกค่ะ ใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์ค่ะ ทางสวนใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์ในการรด บ่ได้ขุดคลองคือสวนอัน สวนอันอื่นที่เขาใส่นะคะ ที่เขาใส่ระบบไหนเขาขุดคลองเดี๋ยวนี้ใส่น้ำสปริงเกอร์เอาก็ทดลองค่ะ ทดลองเบิ่งว่ามันจะได้ผลบ่ปลูก โดยจะใส่น้ำสปริงเกอร์ในการรดน้ำ ทางสวนก็จะเปิด อ่าสองสามมื้อมาเปิดรดเทื่อนึงค่ะ รดสองถึงสามรอบค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเข้าใส่ขี้หมู ลงไปเป็นเทื่อแรกที่เฮาใส่ปุ๋ยบำรุงค่ะ เป็นเทื่อแรกที่เฮาใส่ ปุ๋ยบำรุง ฝั่งทางนี้เป็นต้น บักพร้าวลงได้หกเดือนค่ะ ค่ะพี่น้องคะ พาชมต้นบักพร้าวหกเดือน บ้านสวนภวิชาพัชร์ค่ะ